16 ตัว ซื้อในตลาดนะ ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เป็นไรหรอก เอาปลาช่อนเท่านั้น ใช่ไหม ต่ออายุต่ออายุ
ของใช่ไหม
ต่อให้แล้ว ต้องไปปล่อยปลาใช่นะ
ทีนี้มีของพ่อคุณใสมีแกง
มาหันหลังมาพี่มา
เอาไปเก็บ
ขอให้นะก้มนะ
แล้วเป็นหมอน
เอาขออนุญาตลงเป็นเรื่องทานนะ
คุณสุนิสา คุณสุนิสามานี่
ขอให้นะขอ มีแต่ผีใจหูเกาะไม่มีอะไรหรอกออกหมดแล้ว เดินดูพี่ลงไหม
มีแต่ผีใต้หูอ่ะยาย
เดินดูพี่ลงไหม ท้องมาท้องมา น้ำมนต์หน่อย นี่แหละไปหมดแล้วเกลี้ยงแล้ว <laughs> ทำคนเท่าไหร่พี่ดี
ไป
ยังไม่ได้บอก
300 300ดีกว่าเนาะชำระหนี้สงฆ์เนาะ วัดไหนก็ได้หยอดตู้ไปเลย
เอาทุกคนนะคะ
จ้ะเดี๋ยวจดให้เจ้ากรรมอะไรบ้างนะ
อันนี้
รวมรวมได้หมด
อันนี้
มาหันหลังมาลูกหันหลังมาลูก
อันนี้มันหนักนะเนี่ยมันบางที อ่ะหลบตรงนี้นะ
ลูกเราเหรอ
ค่ะ
โดนอะไร
มันโดนเป็นไรไม่รู้มันเกิดอ่ะ
ใช่ใช่ โดนของตั้งแต่เกิด เขาเรียกโดนของนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เด็กก็ขับออกไป <laughs> ทำไงนะ
เป็นหนักนะเนี่ยที่ไม่รู้ตัวเองด่า นี่นั่งอาตีไปแล้ว
โอ้ยมีอะไรแล้วลูกมีอะไรแล้วโล่งแล้วนะ เดินดูลูก
มัน
ยักษ์เปรตอสุรกายผีไตโหงงูดำเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
หายใจหายขาด
ต้องซื้อร่มดำคนละอันด้วยนะไปซื้อถวายพระนะพี่
ค่ะค่ะค่ะ มีที่บ้านแล้วสองอัน
ดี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 จดไว้จดไว้
ดำล้วนเลยนะคะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยไปถวายพระสงฆ์นะไปซื้ออันหนึ่งซื้ออันหนึ่ง
มี ให้ลูกสอง มีสองอันละ
จ้ะซื้ออันหนึ่งนะให้ครบ3 อันนะ
เป็นสามแล้วคะ
แมวออกไหม
เดี๋ยว
นี่
อันนี้ไม่ต้องแก้อะไรแล้วเหรอคะ
อ้าวคุณลูกขออนุญาต
แจ้งชื่ออะไรสุรพงษ์
เอาสร้อยมาให้พี่นะลูกนะ
เอา
ชื่ออะไร
ลองเดินดูโล่งไหม
ไปดูข้อมูล
อันนี้ไม่ต้องไปแก้อะไรแล้วค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วนะขับออกหมดแล้วนะ
เมื่อวานนี้ ผมไม่ได้เบอร์
เอ๊ะตอนที่
ลองเดินสิโล่งไหมลูก
พี่อยู่ข้างนอกหนูก็ถามพี่แล้วใช่ไหมแต่หนูยังไม่ดู
มันด่ามันว่าแล้วก็ไปโดนที่ไหนเขาก็ว่ามันเป็น
ไม่มีแล้ว
ไม่จำ
ไม่เป็นไรแล้ว
เจ้ากรรมนายเวร
เอาตาเนี่ยตาเนี่ยว่าเราจำได้ไหม
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้
เป็นไงลูกโล่งไหมดูหน้าเขาสิน่ะใสไหมล่ะน่ะ
เจดู
เออ
พองแล้วน่ะ
เขาถามชื่ออะไร
หายแล้วลูกไม่เป็นไร
เออไอ้นี่ก็
เดี๋ยวไปทำบุญนะ
พี่จองของ
เดี๋ยว
เอามาพี่มา
เดี๋ยวแม่เช็คดูก่อนนะ
หันหลังมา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 
ก็เบอร์นี้มา
ยืดขาเลยยืดขาเลย
อ่ะ
ยืดขาเลยยืดขาดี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 
ก่อนที่มาแล้วใช่ไหม
มีอะไรไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มีเรามันแค่กระดูกเคลื่อนเข่าขาไม่ดีเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่ อันนี้ ไลน์มาแต่ว่าอันนี้ผมจองไว้แล้วแต่ชื่อ
เจ้ากรรมมันสิงไง
วันนั้นมันยุพา
จดให้หมดแล้ว
ผมก็บอกว่าเมื่อวานเนี้ยผมจอง
บอกหมดแล้ว
ใน
อัน
เดินดูเดิน
ที่ห้าง
ปูนใสไม่มีใช่ไหม
เดิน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 นี่
เอา
เดินก่อนเดินก่อนเดินให้โล่ง
อันนี้ไปสา
ได้ใส่ไปเลย
อ่ะอันนี้ออกค่ะ
จ้ะเดี๋ยวดูนะพี่นะ
อ๋ออันนี้เวรกรรมไม่มีเหรอ
เนี่ยแล้วผมก็ทำว่า
ไม่มีอะไรนอกเราอันนี้ดีแล้ว
เออ
ไม่ใช่พี่
เออ
พี่บอก
ดีแล้วไม่มีอะ แต่เราดีละ
บางคนมันเจ้ากรรมมันไม่เหมือนกัน
เออ
มากน้อยไม่เท่ากันโล่งไหมของพี่อ่ะ
อ่ะ
มา
อ่ะค่ะ
0 ถึง 100โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอาให้สัมภาษณ์หน่อยเนาะ
คราวก่อนเนี่ย ผมไลน์มา อืม
0 ถึง 100 โล่งกี่เปอร์เซ็นต์
ใส่ชื่อใส่
อ๋อ
แล้ว
ค่ะ
80%นะคะ
แล้วคุณป้าโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ไม่ใช่
100%เลยค่ะ โอ
หายไวๆนะป้านะ
้
ไม่ใช่